สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านไปแล้วนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาถ่ายวัวนะครับผมจะพาทุกท่านมาชมการเลี้ยงควายนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อประกอบเรื่องควายกับเรื่องหมู
เลี้ยงหมู
ครับ
คอกอยู่ตรงนี้ไหมหรืออยู่ตรงไหนครับ
ถูกนู่นของอยู่นู่น
คอกอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
มาอยู่กับน้องมาคุยกันเล่นกับน้อง
อ๋อนี่เป็นคอกของน้อง
ครับ
ครับผมอยากให้คุณพ่อเล่าเรื่องการเลี้ยงควายสักหน่อยครับ เลี้ยงสนุกไหมควายเนี่ย
มันก็ถือว่ามันเหนื่อยแล้วมันร้อนเนาะ
<laughs> มันเหนื่อยมันร้อน
กลัวง่วงก็มีราคาเนาะ
ครับ
เออ
อันนี้คือคุยจริงๆเลย
จริงๆเลยมันมีราคามันก็มีแห้งแล้ว
ถ้ามีราคาก็มีแหง
เนี่ย
ถามจริงๆมีความสุขไหมในการเลี้ยงควาย
มันก็มีความสุขอยู่มันก็สิมันก็แนมเบิ่งสิมันก็แนมเห็นเงินเลยเนาะ
ครับผมแต่ถ้าราคาดีกว่านี้ก็ยิ้มแป้นเลยใช่ไหม
ยิ้มแป้นเลยแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอเจ้าของควายตัวจริงครับผม
เอาจริงครับน้องสาว
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักหน่อยครับ
ชื่อเหรอชื่อน้อยแล้วกันยายน้อย
บ้านอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้มันจะเป็นบ้าน ชุมชนบ้านโคกวัด แต่ว่าคอกควายมันจะอยู่ตรงนอกชุมชน
มีควายอยู่กี่ตัวครับ
ตอนนี้เหลืออยู่15ค่ะ
15 ตัว
ใช่
เริ่มต้นจากกี่ตัวครับเนี่ยเลี้ยงมากี่ปีแล้ว
เริ่มต้นจากตัวเดียว
จากตัวเดียวเลยได้มาจากไหนครับตัวหนึ่ง
ซื้อมาจากพี่สาว
นานยังครับ
ก็ประมาณ10 ปีแล้วมั้ง
โอ้10 ปี
อ่าฮะ
เลี้ยงขยายพันธุ์มาเรื่อยๆ
ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆ
โอ้
เพราะว่ามันคลอดลูกปีละตัวปีละตัวเนาะ
เลี้ยงกี่คนครับควายตั้ง14 15 ตัวนี่
คนเดียวเลย ปลูกหญ้าแล้วส่วนมากจะเป็นหญ้าธรรมชาตินะ แบบเรามีสวนหญ้าธรรมชาตินะ
แล้วหาหญ้ายังไงทันครับ
ว่าทันอยู่เพราะว่ามีที่เยอะที่แปลงหญ้าน่ะ มี
ครับผม
หลายที่อยู่ตัดของพวกพี่ๆเขาด้วยอย่างเงี้ย
อยากให้เล่าความสุขการเลี้ยงควายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ต้นเลยก็ได้
<laughs>
อะไรที่ทำให้เราเลี้ยงมาถึงปัจจุบันเนี่ย
อะไรที่ทำให้เราเลี้ยงเหรอ
ครับ
ก็แต่ก่อนนั้นก็เป็นพนักงานบริษัทเนาะ
ครับผม
ทีนี้ก็กลับมาอยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำอ่ะ
ไม่มีอะไรทำ
เออ
อันนี้คือเราว่างใช่ไหม
เราว่างเวลาว่างไหนๆก็อยู่แล้วก็เลยหาควายมาเลี้ยงดีกว่า
ครับผม
แต่ก่อนนั้นมันมีราคาเนาะ
ครับ
มันก็พอได้ แต่ว่า ถามถึงความสุขเหรอ มันก็อย่างว่าแหละ เราทำในสิ่งที่เราชอบ มันก็มีความสุขเองนั่นแหละ
นี่ประโยคเด็ดมาก
<laughs>
ตามีราคาหน่อยก็ยิ้มแป้นนะครับ
เออ
ถ้าราคาดีก็จะยิ้มแป้นกว่านี้
ใช่
ขายต่อปีประมาณกี่ตัวครับ
<laughs> ส่วนมากจะประมาณสองสามตัวปีหนึ่ง
ปีนี้ขายไปยัง
ปีนี้ขายไปแล้ว
ครับผมราคาเป็นไงควาย
ปีนี้ไม่โอเคเลยได้
ไม่โอเคตกตัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ตกตัวละ20,000มันจะเป็นแบบรุ่นๆน่ะ
อันนี้ออกแบบเอง
อันนี้ออกแบบเอง
ครับผม
จ้างช่างมาทำให้
สังสีเก่า
สังกะสีเก่าที่เหลือ
ครับผม ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โครงสร้างนี้เหรอโครงสร้างนี้ได้3
ครับผม
ปีนี้
ครับผม ดูรางอาหารนะครับผม
รางอาหารใส่ฟาง
เบลอเทอร์เลย ใช้ฟางวันละกี่ก้อนครับ
ใช้ฟางตกวันละ6 ก้อน
ครับผม
ตอนเช้า3แล้วก็ตอนเย็น3แล้วก็ส่วนมากนอกนั้นก็จะเป็นหญ้าสด
เคยเลี้ยงวัวไหม
ไม่เคยเลี้ยงเลยวัว
ไม่เคยเลี้ยงเลย
เพราะว่าตัวเองสงสัยจะไม่ค่อยชอบวัวมั้ง
อันนี้คือความคิดส่วนตัวเนาะ
อ่าฮะชอบใครชอบมันเนาะ
ครับผม ครับผม
โอเค
ผมอยากถามหน่อยว่าไม่เคยเลี้ยงวัวนะผมก็จะถามเลี้ยงควายเลี้ยงง่ายไหม
ควายง่ายกว่าวัวนะความรู้สึก
ความรู้สึกใช่ไหม
อ่า
เพราะอะไรถึงคิดว่าเลี้ยงง่ายกว่า
เพราะว่า ควายมันไม่ได้ลงทุนหัวอาหารเนาะเราไม่ต้องใช้ต้นทุนสูงน่ะ
อืม ครับ
ส่วนมากมันจะเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็
ครับผม ปล่อย
จะปล่อยเลย
ครับผม
ปล่อยตามทุ่งเลย
อืม
มันก็เหมือนว่าเราได้พักไปในตัวเนาะ
ครับผม
ช่วงหน้าแล้งอ่ะ
ตุนฟางไว้ประมาณกี่ก้อนต่อปี
ประมาณ
1,000นะครับผม
1,000 ก้อนมี15ตัวจะเป็นตัวผู้แค่4นอกนั้นจะเป็นตัวเมียเน้นผสมธรรมชาติเลย
ครับ ผสมธรรมชาติเลย
ใช่เพราะว่าเราเป็นควายปล่อยฝูงเนาะ
ครับผม ครับ
พอเราปล่อยไปเดี๋ยวเขาตัวผู้เขาก็จะมาตัวไหนที่เขาเป็นสัตว์ตัวผู้เขาก็จะมา
อืม
ขึ้นเองโดยอัตโนมัติแหละ
แม่ตัวแรกยังอยู่ไหม
อยู่
ตัวไหนครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เลยใช่ไหม โอ้นี่ครับผม
ตัวใหญ่เนี่ย
มีชื่อไหมตัวเนี้ย
ตัวนี้เรียกแม่แก่
แม่แก่เลย
ใช่
ชื่อแก่เลย
ใช่
ลูกกี่ตัวแล้ว
เป็นห้องแล้วเนี่ย
ลูกตัวนี้จะตัวที่9แล้วปีนี้ถ้าเขาคลอด
โอ้โหตัวที่9แล้วนะครับผม
ใช่เพราะว่าเลี้ยงมา10 ปี
ในนี้คือบรรดาลูกเขาทั้งหมดเลย
ใช่
โอ้
ไม่ลูกเขาทั้งหมดหรอกก็จะแต่แม่พันธุ์ส่วนมากจะเป็นลูกเขา
เชื้อสายของเขา
เชื้อสายของเขา
ครับผม ลูกจาก 9 ตัว
เมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่ตัวนี้ก็ให้90,000แล้วนะแต่ไม่ขาย
ตอนที่ราคาแพงๆใช่ไหม่
ใช แต่ช่วงนี้สงสัยไม่ถึงแล้วแหละ
ครับผม
ตัวนี้เขาจะเชื่อง
คนรักควายนะครับผม เป็นอาชีพหลักเลยได้ไหม
พูดถึง
เลี้ยงควายเนี่ย
อาชีพหลักก็จะมีเลี้ยงควายกับทำนาแค่นั้นแหละ
ครับผม
อยู่บ้านน่ะ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยแล้วกัน
ใช่
ครับผม รายได้ดีเลยนะครับผมเนี่ย สุ่มใส่น้ำ นี่ ใส่แบบนี้เลยนะครับผม ขอความรู้จากพ่อใหญ่หน่อย เทคนิคการเลี้ยงควายมีไหม
ผมเลี้ยงหลังเขา
เลี้ยงหลังเขาเอาส่วนตัวพ่อ
ครับ มันก็สบายแล้วไม่มีจริงไง
<laughs> ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ครับผม
ก็ปล่อยแต่เหมือนกันแต่ปล่อยด้วยกัน
ทำวัคซีนต่อปีกี่รอบครับ
วัคซีนเหรอสอง
ครับ 2 รอบ
ใช่
อันนี้คือจ้างปศุสัตว์มาทำหรือว่าไงครับ
ไม่เขาจะมีแพทย์ประจำตำบลมาฉีดให้อ่ะ
อ๋อ
อาสาแพทย์อาสาน่ะ
ครับผม
เขาจะมาฉีดให้เรา
เลี้ยงควายมาตั้งแต่นู่นเลยมีเทคนิคอะไรสักหน่อยแบบที่แบบคนไม่เลี้ยงไม่รู้คนที่เลี้ยงรู้
มันไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะเลี้ยงควายแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คืออย่าให้เขาขาดน้ำแค่นั้นแหละ
มีไหม ครับผม
น้ำนี่สำคัญนะเลี้ยงควายอ่ะแล้วก็
อืม
ถ้าเราปล่อยเลี้ยงอย่างนี้เนาะสิ่งสำคัญก็คือแมลงกับเหานะ
ครับ มาเล่นกับเหา
เราต้องมียาพ่นมั่ง
ครับ
อย่างน้อยๆก็อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะเขาก็จะนอนอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเย็นถ้าเราสังเกตดูถ้าวันไหนแมลงเยอะเราก็จะก่อไฟให้เขา
ครับผม
ถ้าเกิดว่า ได้อาทิตย์หนึ่งเราก็จะพ่นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรโซดาแกมบอก
สุดาแกม
โซดาแกม
ครับ
ไล่ให้เขาไล่พวกแมลงพวกผิวเขาก็จะได้สวยๆหน่อยนะ
พ่นใส่ตัวเลยบอกสุดาแกม
พ่นใส่ตัวเลย
โอ้
แต่เราผสมน้ำเปล่าไง
ครับผม
ผสมแล้วก็พ่นใส่ตัวแล้วเขาจะไม่มีเหาไม่มีอะไร
พื้นที่จะไม่ค่อยขังอ่ะ
ครับ
การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในหมู่บ้านอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ ทุกคนจะแบบว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรก็คือสามารถปล่อยควายไปนาทุ่งใครก็ได้อ่ะ
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มลำบากขึ้นมาหน่อยอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาจะขังใส่รั้วใส่อะไร
อืม
ใส่
เป็นพื้นที่ของเขาอ่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้บางที
อืม
มันก็จะต้อง ยากขึ้นกว่าเดิม
ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
แต่ควายน่ะสบายนะแบบว่า
ครับ
แต่ควายมันสบายอย่างหนึ่งก็คือ
มันจะรู้ภาษา มันจะกลับมาคอกเอง
มันเชื่องอ่ะควายอ่ะ
ครับ
ถ้าเราปล่อยไปตอนเช้าอย่างเงี้ยตอนเย็น บางทีเราติดธุระอะไรเราไม่ได้มาเขาก็จะเดินกลับมาคอกของเขาเองนะ
ถ้าเทียบราคาควายกับวัวนี่ ต่างกันเยอะไหม อย่างกับควายรุ่นๆอย่างเช่น ก่อนที่จะมีลูกได้อะไรเงี้ยราคาต่างกันไหมกับวัวรุ่นๆเหมือนกัน
มันก็แล้วแต่กระแสนะ
อืม
เมื่อก่อนนั้นถ้ากระแสวัวเข้ามาแรงวัวเขาก็จะแพงมากเลย
นี่ครับผม
ใช่แต่ว่าควายเราเนี่ยมันปกติเนาะเหมือนมันไม่ค่อยไอเนี่ยแต่ว่าพูดถึงว่าราคาเขาจะนิ่งกว่าวัวนะควายอ่ะ
ราคาจะนิ่งกว่า
ใช่
อืม
เพราะว่าถ้าขึ้นลงเขาก็ไม่เท่าไหร่ไม่เหมือนวัววัวนี่คือแพงก็คือแพงเลยแต่เวลาลงปุ๊บลงวูบเลยอ่ะ
แพงไปเลยครับผม ใจหายเหมือนกัน
ใจหายเหมือนกันถ้าวัวนะถ้าเป็นวัวนะ
อันนี้คือข้อดี
อันนี้คือข้อดี
ข้อเสียมีไหม
ข้อเสียของควายไม่น่าจะมีหรอกถ้าคนรัก
นี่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 แน่นอนจริง โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมให้มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะค่ะ